ตลาดนัดโคกระบือหล่มเก่าครับหล่มเก่าเพชรบูรณ์ ทุกวันจันทร์ แต่ต้องมาแต่เช้ามาแต่เช้าคนจะเยอะ เปิดตลาดแต่6 โมงเช้า
นอนนี่
มาดูตลาดนัดงัวหล่มสักนะครับ ตลาดโคกระบือทุกวันจันทร์ อยู่อำเภอหล่มเก่าครับ
นอน
ก็ได้เก็บของหน้ารถ ควายควายควาย ควายปะ ควายปะ
ควายเต็ม
ห้ามลงเด้อควายสนเด้อ ตลาดควายหล่มสัก ขายแพงวะเนี่ย ขายแพงวะ
แต่ครับบ่แพงครับ
ตัวละจากบ้านเนี่ย
ตัวละ20,000 กว่า หมื่นกว่าก็มีครับ
อ๋อครับ ให้ลง YouTube เลยเด้อ
เอาเลยครับเอาตามสบายเลย
เดี๋ยวสิลงตลาดให้ดอก
ว่าเองคุยสบายเลย
ครับ
เรียกเอา ปล่อยมี รุ่นตัวละ20,000 กว่าทั้งนั้นนะมันมีกับหมื่นกว่า มันหมดแล้วเดี๋ยวนี้มันช่วยแล้ว
มันบ่มื้อเช้าหลายที
ต้องมาแต่6 โมงเช้า
โอ้ครับ
อยู่50 60พุ่นนะกวยนะ
รุ่นนี้ก็หมื่นกว่าหรือ20,000 กว่า
หมื่นกว่าครับหมื่นกว่า รุ่นนั้น18,500
โอ้18,500ตาพอดี โอ้ ยามมื้อเช้าจังไรดิควาย
มา6 โมงเช้าเหรอ
6 โมงเช้าวันจันทร์ ทุกวันจันทร์ ครับ
เก็บของควยไล่คนไล่นะ วันจันทร์ ช่วงนี้ไปหมดแล้วเดี๋ยวเนี่ยแต่ควยเจ้าของ
โอ้ครับ
คนขายไปหมดแล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยบ่มีตัวแม่ตัวอย่างไรเบิ่งแล้วมีแต่เรื่องปุ๊บ
แต่หมื่นกว่าทั้งนั้นน่ะ จ๊ะเอ๋ งามงามงาม นี่หัว
เอาก็พอได้ห้าได้สิบ ไปทุกมื้อ มาคาดกันได้นะ ยิงคาดจริงๆ ยิง ตอนนั้นยิงคาดจริงๆ
ตัวนี้ก็สวยเลยครับ10,000 20,000 10,000 กว่าบาทถึง
เออ
20,000 กว่าบาท
ไปท่าเรือเลย
งามงามงาม ตลาดนัดงัวลมเก่า ทุกวันจันทร์
<laughs>
ควายผู้ควายผู้ ถ่ายรูปซื้อๆดอกไม่ให้อย่างดอก นี่คนลายวะ20,000 กว่าบาท 23,000 24,000 ต้องมาตอนเช้าครับเขามาขายซื้อสายกันแต่เช้า แต่สายมันร้อน
เออมาตามนะ เออยังเดี๋ยวจะใจตามนี้ เอาเลย เออเอา ตัวอย่างนี้ทำมันนี่เนี่ยเดี๋ยวเนาะ
มือสิมาขุดจุดจีกันนะ
เออไปได้ไปได้ไปได้เลย
สนบ่สนบ่อย่าสนกันเด้อ
ไปอย่างไรที่เขาเจ็บ เด็กตัวจะทิ้งเด็กไอ้คนอะไรอ่ะ แล้ว แม่มาทิ้งเลยแล้วบางครั้งมันหมดเลย
ใจเอ๋
โอ้มาไง มาไง เออ มันน้องมันคุยกัน โอ้แต่ตัวไหนนี่มันมีเรื่องนะ
ให้ไปเมาลาบอยู่นี่เนาะสมบูรณ์ลาบมาอยู่ราชการซื้อหัวให้ยันนี่นะ ซื้อหัวทรง สามเหลี่ยมทองคำ นะ
ลงท่าเรือเต็มเต็มวะ
มาเรียว่าเสียงเสียงว่า
เออ
พอเดี๋ยวแค่ไปนอนซื้ออยู่คนเมาที่มันเนี่ยตัวเองไงเมาแล้ววางบัญชีไว้ เมียเราไปเห็นมาเนี่ย
กำ ลังงาม
วันนี้เราเคยเขียนไว้ก็รถนี้ก็ได้มา
เดี๋ยวเสียนะ
รถนี้ รถนี้ให้เขียนไว้40,000บ่ได้40,000ขึ้นมาขายเลยรถซะ40,000 40,000โอ้มึงกินกุหลาบวันนี้ตีก็เอา มันแล้วแต่ค่อย เจ้าซื้อค่อยใด
เออ
อย่าสุมาว่าค่อย เจ้าบ่ซื้อก็คือบ่ซื้อ อยากได้ว่าโรงพยาบาลมันตีนตีนเอาคนไทยมาเอา ตีมาเอาโอ้ตีไปซื้อไงเอาไปเอามาอย่างว่า มันมึงใครแล้วคนไหนไอ้ซื้ออยู่นี่เนาะ ไอ้ซื้อก็ได้เจ้ามือ
เออก็บ่ต้องเลือกไกลเนาะ
ไปแล้ว
ว่าแล้วไป
ก็เลย ก็ ฝากกันนี่ใส่กันนี่เลยเอาคาราเรียนที่รมเรียนมาว่าอีสานอยู่บ้าน40,000ขึ้นอยู่คนนี้18,000เลยเหรอคารากัน
แล้วไปเนาะ
โอ้เอาไปมาว่าเอากินลายนี่
มาสายไปหน่อยครับมาสายแล้ว เจอควายนิดเดียว
ผู้ใดค้าขายผู้ใดไปค้าถึงแล้ว
เนาะ ผมก็ได้เรื่อยเดี๋ยวละ เราไปยิ่งเขายิ่งได้โบกแข่งกับเขา มันจบอ่ะ